สวัสดีค่ะ ยามเย็นของวันอังคาร วันอังคารที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ฉันก็อยู่ที่สวนโคกหนองนานาดาโมเดลเหมือนเดิมนะคะ นี่สระน้อยๆของฉันนะมีอยู่สามสระตรงนี้กับอีกอันหนึ่งก็ตรงที่ทำนาก็เป็นสระน้ำเหมือนกันเนาะถือว่าเป็นสระน้ำนะเพราะว่าเป็นที่เก็บน้ำอันนี้ก็คลองนะคะ แล้วก็มีลักษณะอย่างเงี้ยเล็กใหญ่บ่อเล็กบ่อใหญ่บ่อสั้นบ่อยาวบ่อลึกบ่อตื้นรวมแล้วสิบที่ด้วยกันนะในเนื้อที่สิบไร่ตรงนี้นะคะ แล้วฉันก็ไปมุ่งมั่นเป็นโมเดลให้เพื่อนพ้องพี่น้องทำในเรื่องโคกหนองนาบ้างทำเรื่องการเอาสินค้าเกษตรมาขายบ้างเช่นข่าตะไคร้ใบเตยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็บางอย่างฉันก็ทิ้งไปไม่ได้ดูแลนะคะทั้งที่ฉันก็ค่อนข้างจะมีอะไรมากมายที่คนอื่นเขาไม่มีแต่เขาขยันน่ะนะเป็นการแย่ของฉันเองนะคะแต่ตอนนี้ฉันกลับมาทำแล้ว พี่น้องถ้าใครมีความสนใจที่จะทำอะไรเหมือนฉันก็คือมีของที่จะเปลี่ยนเป็นเงินตราได้อย่างเช่น ช่วยกันปลูกข่าตะไคร้ปลูกเตยกันนะคะ เพื่อวันข้างหน้าเราก็จะมีรายได้เยอะแยะเลยนะคะ ฉันเคยตั้งร้านว่าเรือนคนมี จริงๆแล้วมันก็มีทุกอย่างจริงๆมีกว่าคนอื่นไม่มีนั่นแหละ <laughs> เป็นเรื่องของอนันดานะคะ อนันดาพารวย